เดี๋ยวอีหยังมันใส่อีก
ใส่ๆกันลักแล้วลักให้มันสุด
ของไผของไผของไผ
เพราะว่าของไผนี่จิมมี่แล้วมึง
<laughs>
เล่นของใหญ่แล้วเนี่ย
ตายตายพ่อยายจิม โอ้
มาเห็น
ครบเลยอ่ะ
ครบครับ
มาแล้วบ่เห็นแล้วเล่าสิว่าจังไหน
เอาบ่เป็นหยังเขาก็ให้มันปงไหม
โอ้ยมันคงไหม
เข้าเด็ดตะไบมันเนาะ
ไปรักผักที่สวนยูทูบเบอร์เลย
ตัวนั้นบ่ได้ลักเขาขอได้เขาให้กิน
ขอได้
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแซ่บ
มัน
มันเป็นแซ่บ
มันอัว
ผักบุ้งแปลงที่นะ
โอ้ยเบิ่ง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 
ที่ไหน
โอ้
นี่ชิดเจ้ากินบทนี้เลยเด้อนี่
ไปเก็บผัก
โอ้ยเดี๋ยวมันสิเป็นโทษ
ส่วนนี้อร่อยที่สุด
ส่วนลากนี่
ให้พ่อใหญ่กินหากกับกระโปง
อร่อยที่สุดอร่อยที่สุด
ไปสิกินใบให้พ่อกินหากกับกระโปง
เอาแต่ว่าอันนี้ต้นอ้อเป็นคนรักมากเลยครับ
บ่เอาพอสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอยู่ <laughs> ยังไปเอง
สั่งเขาบอก ชิดเราสั่งเขาไปลัก
บ่ละเอาลงแล้ว
แพ้ละสิ
เออนี่มันสิตำบักฮุงต่อได้ครับบัดนี้นะครับเด้อต้นอ้อก็ไปรับต้นอ้อก็รักผักมาพร้อมเนาะโอ้สุดยอด
บ่ได้ลักพี่แอนให้
โอ้ อันนี้ก็ยายจำลองก็เปิดตำนานนะครับ ผมร้านส้มตำ
ตำนาน
<coughs> เปิดตำนานเนี่ยย้อนกลับฟื้นตำนานฟื้นตำนานร้านส้มตำป้าจำลองสหายลุงพลพลพล
จองมาท่านอยู่ประชิดตอนนี้
ท่านครับมากินตำบักฮุงฟรี่เล่าอยู่ แล้วก็ตำไปกินทุกมื้อทุกมื้อเด้ตะกี้ชิดไอ้กะอีเนาะเออแม่นตะกี้ชิดไอ้กะอีไหม
คนฮอดพี่กับพี่คือกัน
แม่นอันนี้ก็เปิดฟื้นตำนานคือกันครับฟื้นตำนานรักบักฮุงมาให้เราตำให้กินครับผม
โอ้ย
บักฮุงกับบักฮุงลัก
เออ
พักกันลัก
เออ
บักนาวกันลัก
ของรักนี่แซ่บหลาย
คือสิแซ่บหลายเมีย
ดูคุณเน่งยังไม่ทันได้ตำเลยเนี่ย
ป้าตัวครับผม
แล้ว
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้นะครับผู้นี้ก็มาเขาร่วมตำนานตำนานรักตำนานตำบักฮุงเออ
พี่เน่งเอาใหม่หันมาใหม่
มันจะทำปกเหรอ
บ่แม่น
เร็ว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 
ดอกไม้นะตำนาน
ครับ
ตำนานรักตำนานรัก
นี่เฮ็ดให้
ตำนานรักบักฮุง
คือมาแรกๆพี่แอนมาก็มากินส้มตำในจำลองนี่แหละ
อันนั้น
แม่นบ่
เหมือนมียาสั่ง
ว้ายกระเทียมบ่มี
สั่งให้หยุด
เดี๋ยวไปรักมันมีบางของ
เอาไปไปรักมาไปรักมาลูกไปรักมาอีกแล้วเออไปไปมีแต่ของหลักเนาะหน่อยเนาะ
งานนี้มีแต่รักอย่างเดียว
ตอนแรกก็ใส่พริกก่อนนะครับนี่ใส่พริกก่อนโอ้
เอาละครับผมลีลาตำบักฮุงกลับมาแล้วครับ ผมฟื้นตำนานร้านส้มตำยายจำลอง
ลอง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 
โอ้ตำโป๊ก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 เลยครับเดี๋ยวเรามาซิมกันว่าจะกินได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
แค่กลิ่นนี่ก็แบบว่า ขึ้นจมูกแล้ว
กินบักพริกกันนี่ก็ได้แล้วได้กินแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วนะ
บ่กล้ากินแล้ว
เออ
มีเวลานะ
เอ้ย
โอ้นะเอาคือบ่ลุกขึ้นเต้นน้ำนะแม่แม่ลุกขึ้นเต้นน้ำแน่
เดี๋ยวทำอันนั้นก่อน
รอกระเทียมก่อน
ทาเทียม
รอกระเทียมก่อน
กระเทียม
ทากระเทียมกันแป๊บนึงสต็อป
นี่ได้มาสาม
กระเทียมโอ
แถม้ แถม
ไปลักกระเทียมมา ลักอีก
เอาใส่หัวเดียวบอก
ว่าสิเอาอันหนึ่งอ้าวหัวเดียวพ่อ
โอ้ย ใส่สองหัวเหรอแม่
เอามันสิหึ่น
โอ้ติ
มันเป็นกระเทียมหืน
กระเทียมหืน โอ้
คุณอ่ะ
ควรแล้วครับมาแล้วครับ
สุดยอดสุดยอด
หยอดเลย
กินบ่ได้ก็แล้วแต่เด้อตำให้ชื่อ
อืม
ฮะ
เอา
เอียงก่อน
กินบ่ได้ก็แล้วแต่ตำให้ชื่อดอก
โอ้ยแม่ข่อยบัดนี้
มันบ่ได้กินเหอะมันบ่ได้ตำเหิงแล้วมันก็สิเป็นรสชาติตัว
ว่าเอาว่าสั่นเนาะบัด
มีดก็คือบ่เข้าเลยเนาะ
เอาขีดโคกพี่แม่
บ่แม่นบ่ขีดแม่นี่
เอ้ย เออขีดโคกแล้วเขาปันยัง
เอาชมบ่
บ่พอแล้วใช่
แม่ยังกูเอาไปเบิ่งบอสในภูกระทำป่าอุ้มไปแน่
คุณน้ำลายเฮียมันบ่
ปลาร้านะฮะปลาร้า
ช้อนได้สะ
ใส่ปลาแดก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเอาซ่อนกัน
เต้ใส่เครื่องขวดได้ไหม
โอ้ยมันสิเข้มเด้
อืม
พอแล้ว พอแล้ว
บ่ได้ใส่เกลือมันสิเป็นหยัง
พี่ เน่งน้ำลายแตกแล้ว
เอาแม่ เบย
แม่มันนี่
โอ้ย
น้ำตาล
บ่มี
ใส่มากอร่อยมาก
แม่บ่ต้องใส่น้ำตาลมันเป็นบักฮุ้งเฮิม
เออบักฮุงเฮิม
มันหวาน
มันหวานนะแม่เจะจะไปใส่น้ำตาลนี่อีก
ถ้ามันเข้มแต่มักฮุงยังใส่ใหม่วะ
มีเค็มดอก อุ้ย
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวให้
อุ้ยบ่ได้ใส่ซอสขวดเด้อ ซีดโคกเอา
โอ้ ขอบคุณนะครับ โอ้
ปลา รวมลงอันบ่ได้กินจักคน
ความลงอันนั้น อันนั้นถ้าความไปหาเจ้าของน่ะมันเข่าบ่ได้เห็นแม่ โอ้ แซ่บบ่แม่ ส้ม เอา
สมก็บีบบักนาวใส่สามเทีย
เอาน้ำตาลมาใส่แซ่บไหม
อืม
น้ำตาลมาใส่
แซ่บได้
โอ้
มันสีหวาน
มันสีหวาน ส้มๆก็ได้ส้มเพชรก็ได้ดอก
ผม
อืม
อย่างอื่นน้ำพ่อแหละ
อืม
ส่ง
เอาปลาแดกซะอีก
น้ำตาลมาใส่แซ่บอีหลี
เดี๋ยวน้ำตาล
บ่มีแล้วน้ำตาล
บ่มีแล้วน้ำตาลพอแล้ว
ก็แล้วนะ
พอแล้วล่ะพี่
แซ่บได้
อืม
หวานบักฮุ้
ลองเมืองหวาน
ง
บ่ได้หวานเอาชิ
พ่อใหญ่สิ
อ่ะชิมเบิ่ง
เอาตักที่ตักชิม
อ่ะ โอ้โห โอ้โห โห
โอ้
ผสมไหม ก็ไม่ละ
เออ เอาเลยขวดลง
พอแล้วบอก
อืม
โอ้ขวดลงคกก่อนละ
เทบึ่มเลยไหม
แม่เอาอันนั้นออกนะเอาใส่ผ้าถาด
อืม
โอ้
เออเอาใส่ผ้าถาดอัน
แซ่บอยู่พี่เน่งแซ่บอยู่
เออใส่ถาดตัวนี้ล่ะ
เออ
อืม แซ่บแซ่บ
นะ ว่า เอ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อ
อืม
ขนาดพ่อใหญ่ถายังบ่ได้กินนะ
ขนาดบ่ได้ถาพ่อใหญ่ถาก็บ่ได้
เอาเท้าไปอยู่
พ่อใหญ่ถาก็บ่ได้กิน
กินนะ อืม
ไม่เขาตำเองอันนั้นนะเขาบอกกินฝีมือยาย
อืม
อืม
ปวดเลย เฮ้ยเอาลงนี้เอาลงนี้เอาลงกะละมังนี่เอาไปล้าง
มาแล้ว
อืม
นี่มะขามหวาน
พี่แอนเตรียมมาเรียบร้อยโอ้โห
โอ้กองเข่าเอามาบัด
ของเขามาเรียบร้อย
ข้าวเหนียว
กองเข่ามาแล้ว
ไอ้
โอ
ย้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้า
เอ้ย
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ดูกลิ่น
อุ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อ
อ
อืม
อื
ไปลักมาผลเด้อบ่ได้กินง่ายๆเด้อ
ม หน้าปกหน้าปกหน้าปก
โอ้
หน้าปกหน้าปกโอ้ย
นี่
จำมึงบัด
นี่
เออ
อืม
เอา เอากินเทื่อละ
อ่ะกินกิน
มากินมาเนี่ยเอ้า
คนบัด
กินกิน
กินเทื่อละคน
เอาพี่เน่งเอาเลยเอาพี่เน่ง
อืม
พักเด้
พักเอาไว้ก่อนพักเอาไว้ก่อน
พักบ้านมีไผกล้ากิน
ช้ำช้ำแหละทำไมพักอ่ะ
ว่ามีไผกล้ากินผัก
ฮะ พักล่างแล้วบอก
บ่
ไว้มันอยู่ในน้ำอยู่เมีย
โอ้
สามรถนะ
เดี๋ยวจะลองชิมครับผม
เอาเปลี่ยนกันทายให้กันกินเทื่อละคนบัดนี้
เอา เอา พี่เน่งพี่เน่งชิมก่อนนะเด้อ
ชิมเทื่อละคนก็ทายเอาทายเอาบัดนี้
เป็นไงพี่เน่ง เคบ่
เอ้ ย
แซ่บแล้วนะ
แซ่บแล้วก็ยังว่าแม่เพิ่นว่าสมมาซื้อ
อร่อยแล้ว
แล้วอันน้ำตาลเด็ก
แม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
บ่ต้องใส่แม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
แสดงว่าทุกเจ้าบ่มักน้ำตาล
อืมบอก
บ่ได้มักน้ำตาลนะ
เนาะ
อืมคุณครับ
กินเอิ้นมา
อืม
ผมก็จะว่าที่มันปลอบใจแต่จริงมันอร่อยแล้วอร่อยจริงนี่
อืมแซ่บอยู่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืมกินข้าวเด้อ
อืม
เอาแม่กินลองเบิ่ง
กินเลยกินเลย
แซ่บบ่
อ๋อมีถุงหิ้วอันหนึ่งบ่
มีหยัง
โอเคแล้วโอเคแล้ว
บ่ได้เพาะบ่ได้ปรุงได้
อ๋อ
รอบเดียวเลยจบ
อืมพอแล้วพอแล้ว
เออบ่ได้ปรุงเพิ่มใช่ไหม
อันนี้มะขามหวาน
ไม่ได้ปรุงเพิ่มเด้
มะขามหวาน
อ
นี่ครับ
ตำให้คุณเน่งกับชิดกินยายบ่กินดอกเพราะยายเพิ่งกินข้าว
นี่
อ๋อเอาติ
อืม
เอาคือกันได้เหรอแม่
อ๋อมีถุงมีขยะบ่
เอาพักนะมา
เอาสอนมาได้ลูก
ม
สอนมาเนี่ย
ีถุงหิ้วบ่
นี่แหละ
นี่
โอ้ยแอนข้าวเจ้าคืองามใช่วะ
ใส่ มะขาม
สอนมาสอนมา
อ๋อก็เขา
เดี๋ยวจะกินส้มตำกับพี่เน่งนะครับผม
น้ำอืม
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูชิดนะคะพี่เน่งกินส้มตำ
เดี๋ยวเอาสอนมาตัก
พอล้างมือ
น้ำลายไหลเลยเลย
ล้างเลย
สอนมา
ล้างนี่นี่
อันนี้ก็เนี่ยค่ะนึ่งข้าวเหนียวมา
จ้า พักอันนั้นก็บาดมาล้าง
นึกลูกไม่กินค่ะเดี๋ยวต้องเอามาให้คนอื่นกินด้วยจะได้กินหมดจะได้นึ่งอีก
ว่าสันเถอะ
อ่ะ
ไม่ยังวะ
แซ่บเด้ข้าว
แล้วนี่มันค่อย
ไปเลยพี่หนิงเอา
เหนียวนี่
บ่ย้อนแสงนะเมื่อกี้มันย้อน
ไปหมดเลย
นี่
แสง
เออเอาไปว่าง
นี่นะคะอร่อยเด้จ้ะ
ชิมเบิ่งบ่ได้กินดอก
เอ้า นี่ล้างผักล้างมือให้สิล้างอีก
โอ้ โอ้
บ่มีไผกล้ากินผักไปยังกินมันตายบ่ข่อยกินเอง
เออ ต้องให้คนรักมากกินก่อน นี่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 
อ่ะดูนะ มาดูชิดนะ
โอ้โหมืดมืดหนาหนามืด
อืม
อ้ำ
นี่ข่อยสิบอกวิธีการกินลักผักลัก
อืม
อร่อยครับ สวัสดีครับ